โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วเป็นคลิป EP ที่ 2 นะครับ จัดอันดับบุคคลที่เมนฮีโร่หมื่นเกมโหมด 55 ล้วนไม่รวมโหมด 11 กับโหมด 33 นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า EP เนี้ยสุดกว่า EP ที่แล้วแน่นอนนะครับ บอกได้เลยว่าขั้นต่ำเนี่ย 12,000 เกมขึ้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม มากันอันดับที่ 10 นะครับ ชื่อว่าสไลด์หนอนฆ่าไก่พม่า เล่นไปทั้งหมด 19,004 เกม อัตราชนะ 45.9% rank ปัจจุบันกับ rank สูงสุดอยู่ที่ rank Conqueror เป็นเครสอันดับ 14 ประเทศไทยด้วยนะครับ คนนี้ก็เป็น main เครส 12,506 เกม อัตราชนะ 47.2% นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป 1,115 เกม อัตราชนะ 49.0% นะครับ ยังไม่เคยติดเครสเม็ดส้มนะครับ ขึ้นได้มากที่สุดแค่อันดับ 10 ของประเทศไทยเองนะคนนี้ ได้เม็ดม่วงครั้งแรกวันที่ 30 เดือน 11 2020 ได้ไปทั้งหมด 51 ครั้งนั่นเองนะครับ มากันอันดับที่ 9 นะครับ ชื่อว่าพินมุก เล่นไปทั้งหมด 30,372 เกม อัตราชนะ 90.8% นะครับ คนนี้ก็เป็นสาย win rate นะ rank ปัจจุบันอยู่ที่ rank Diamond rank สูงสุดอยู่ที่ rank Glorious Ruler นะครับ คนนี้ก็เป็น main ยอน 13,124 เกม อัตราชนะ 94.7% นะครับ เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะ win rate โคตรสวยนะคนนี้ เล่น rank ปัจจุบันไปไม่มียอนนะครับ เคยติดยอนกับฟินิกเม็ดส้มด้วยนะครับ ได้เม็ดม่วงของยอน ครั้งแรกวันที่ 26 เดือน 10 2020 ได้ไปทั้งหมด 7 ครั้ง ได้เม็ดส้มครั้งแรกวันที่ 1 เดือน 12 2020 ได้ไปทั้งหมด 1 ครั้งนั่นเองนะครับ มากันในอันดับที่ 8 นะครับ ชื่อว่าทหารจิ๋ว เล่นไปทั้งหมด 17,245 เกม อัตราชนะ 50.2% rank ปัจจุบันกับ rank สูงสุดอยู่ที่ Conqueror นะครับ คนนี้ก็เป็น main แวร์ 13,341 เกม อัตราชนะ 50.9% เล่น rank ปัจจุบันไปทั้งหมด 571 เกม อัตราชนะ 50.4% นะครับ คนนี้ก็เคยติดแวร์เม็ดส้มได้เม็ดม่วงครั้งแรกวันที่ 28 เดือน 11 2019 ได้ไปทั้งหมด 77 ครั้ง ได้เม็ดส้มครั้งแรกวันที่ 28 เดือน 11 2019 ได้ไปทั้งหมด 6 ครั้งนั่นเองนะครับ มากันในอันดับที่ 7 นะครับ อันดับที่ 7 เนี่ยผมต้องขอบคุณคลิปจากพี่กิตแบดบาทนะ เพราะว่าผมหาชื่อเขาไม่เจอนะครับ ก็ต้องเอาคลิปของพี่กิตแบดบาทมาให้ทุกคนดูในรายการจัดอันดับนี้นะครับ คนนี้เนี่ยเล่นไปทั้งหมด 13,862 เกม อัตราชนะ 52.7% นะครับ ก็เป็นเมนยอนนะ คลิปพี่กิจแบทบาทที่ผมเห็นเนี่ย คลิปก็ 9 เดือนมาแล้วนะครับ ปัจจุบันไม่รู้ว่ายอนคนนี้เล่นถึงกี่เกมนะครับ ผมว่าน่าจะเกือบ 20,000 นะ แต่ผมหาชื่อเขาไม่เจอจริงๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันดับที่ 6 นะครับ ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ผมอ่านไม่ออก เล่นไปทั้งหมด 22,376 เกม อัตราชนะ 46.6% แรงปัจจุบันกับแรงสูงสุดก็อยู่ที่แรง Conqueror นะครับ คนนี้ก็เป็นแบทแมนอันดับ 39 ของประเทศไทยด้วยนะ คนนี้เป็นแบทแมน 14,459 เกม อัตราชนะ 47.9% นะครับ เล่นแรงปัจจุบันไป 818 เกม อัตราชนะ 50.4% คนนี้ก็เคยติดแบทเม็ดส้มด้วยนะครับ ได้เม็ดม่วงครั้งแรกวันที่ 28 เดือน 11 2019 ได้ไปทั้งหมด 104 ครั้ง ได้เม็ดส้มครั้งแรกวันที่ 1 เดือน 2 2020 ได้ไปทั้งหมด 2 ครั้งนั่นเองนะครับ มากันในอันดับที่ 5 นะครับ ชื่อ Vampire S15 เล่นไปทั้งหมด 16,606 เกม อัตราชนะ 47.4% แรงปัจจุบันกับแรงสูงสุดก็อยู่ที่ Conqueror นะครับ เป็นแวนอันดับ 35 ของประเทศไทยด้วยนะครับ คนนี้ก็เป็นเมนแวน 14,652 เกม อัตราชนะ 48.6% นะครับ เล่นแรงปัจจุบันไป 440 เกม อัตราชนะ 52.3% นะครับ คนนี้ก็ยังไม่เคยติดเม็ดส้มนะ ขึ้นได้มากที่สุดแค่อันดับ 17 ของประเทศไทยนะครับ ได้เม็ดม่วงครั้งแรกวันที่ 29 เดือน 11 2019 ได้ไปทั้งหมด 52 ครั้งนั่นเองนะครับ มากันในอันดับที่ 4 นะครับ ชื่อว่าคิคินะครับ เล่นไปทั้งหมด 21,559 เกม อัตราชนะ 49.4% เป็นไวโอเลตอันดับ 11 ของประเทศไทยด้วยนะครับ แรงสูงสุดกับแรงปัจจุบันก็อยู่ที่ Conqueror นะครับ คนนี้เป็นเมนไวโอเลต 14,841 เกม อัตราชนะ 51.1% เล่นแรงปัจจุบันไปทั้งหมด 930 เกม อัตราชนะ 51.5% นะครับ คนนี้ก็เคยติดไวโอเลตเม็ดส้มด้วยนะ ได้เม็ดม่วงครั้งแรกวันที่ 29 เดือน 11 2019 ได้ไปทั้งหมด 100 ครั้งนะครับ ได้เม็ดส้มครั้งแรกวันที่ 1 เดือน 1 2020 ได้ไปทั้งหมด 5 ครั้งนั่นเองนะครับ มากันในอันดับที่ 3 นะครับ ชื่อว่าจก นั่นแหละครับ เล่นไปทั้งหมด 26,095 เกม อัตราชนะ 49.6% นะครับ แรงปัจจุบันกับแรงสูงสุดอยู่ที่แรง Supreme Conqueror เป็นสลิมอันดับ 26 ของประเทศไทยด้วยนะครับ คนนี้ก็เป็นเมนสลิม 15,965 เกม อัตราชนะ 51.6% นะครับ เล่นแรงปัจจุบันไปทั้งหมด 758 เกม อัตราชนะ 54.6% นะครับ เคยติดสลิมเม็ดส้มด้วยนะ คนนี้ก็ได้เม็ดม่วงครั้งแรกวันที่ 29 เดือน 11 2019 ได้ไปทั้งหมด 101 ครั้งนะครับ ได้เม็ดส้มครั้งแรกวันที่ 29 เดือน 11 2019 ได้ไปทั้งหมด 16 ครั้งนั่นเองนะครับ มาถึงกันในอันดับที่ 2 แล้วนะครับ ชื่อว่า YEC d w i t นะครับ เล่นไปทั้งหมด 23,991 เกม อัตราชนะ 48.1% แรงปัจจุบันกับแรงสูงสุดก็อยู่ที่แรง Conqueror นะครับ ติดนาตาย่าอันดับ 39 ของประเทศด้วยนะ แต่เขาปิดข้อมูลไว้นะ คนนี้ก็เป็นเมนนาตาย่า 17,639 เกม อัตราชนะ 49.9% นะครับ โอ้โห โคตรเยอะนะ เกือบ 20,000 เกมแล้วนะครับ เล่นแรงปัจจุบันไปทั้งหมด 694 เกม อัตราชนะ 50.9% นะครับ เคยติดนาตาย่าเม็ดส้มด้วยนะ ได้เม็ดม่วงครั้งแรกวันที่ 25 เดือน 5 2020 ได้ไปทั้งหมด 55 ครั้งนะครับ ได้เม็ดส้มครั้งแรกวันที่ 1 เดือน 8 2020 ได้ไปทั้งหมด 1 ครั้งนั่นเองนะครับ เอาละครับ มากันในอันดับที่ 1 แล้วนะครับ อันดับสุดท้ายนะ ตามชื่อเลยนะครับ ชื่อว่าบิดาแห่งมากังก้านะครับ เล่นไปทั้งหมด 24,496 เกม อัตราชนะ 49.6% แรงปัจจุบันกับแรงสูงสุดอยู่ที่ Conqueror นะครับ คนนี้ก็เป็นมากังก้าแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ แน่นอนครับ ก็ต้องเป็นเมนมากังก้านะครับ เล่นไปทั้งหมด 18,809 เกม อัตราชนะ 50.7% นะครับ โอ้โห คนนี้นี่โคตรสุดเลยนะที่ผมเคยเห็นมานะครับ ไม่รวมโหมด 11 กับโหมด 33 นะ โหมด 55 ล้วนนะครับเนี่ย โคตรเยอะเลยนะทุกคน เล่นแรงปัจจุบันไป 1,198 เกม อัตราชนะ 49.5% นะครับ ก็อันดับปัจจุบันก็ติดเม็ดส้มอยู่นะครับ ได้เม็ดม่วงครั้งแรกวันที่ 28 เดือน 11 2019 ได้ไปทั้งหมด 106 ครั้งนั่นเองนะครับ ได้เม็ดส้มครั้งแรกวันที่ 1 เดือน 4 2020 ได้ไปทั้งหมด 14 ครั้งนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับรายการจัดอันดับของช่องผมนะครับ อันดับที่ 1 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้บรรลุเลยนะครับ เกือบ 20,000 เกมนะครับ โหมด 55 ล้วนไม่รวมโหมด 11 กับโหมด 33 นะครับ ใจไม่รักจริงทำไม่ได้นะครับ เล่นเยอะขนาดนี้ไม่ปั๊มด้วยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ